สิบสี่ ได้อีกหนึ่งสมัยครับ รายการใหญ่ในวันนี้ครับ ต้องขอบคุณ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน True ห้า จี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วกว่าแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า Toyota K Motor ผลิตภัณฑ์ ห้า ดาว ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย กาแฟสอ Muaythai รสชาติเข้มเตะปาก สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ โทรไปที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า รวมถึงลายาเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ โดยคุณสมานครับ
เอาละครับมาดูคู่นี้นะครับซ้ายของปืนกลนะครับกับขวาของเสาเอกนะครับแล้วก็ดูว่ารูปร่างช่วงชกก็ถือว่าใกล้เคียงกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะครับฟอร์มการชกระยะหลังก็สดด้วยกันทั้งคู่ชิงจังหวะแรกกันออกครับสนุกแน่ครับคู่นี้
อย่างที่เรียนไปนะครับไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนครับ สมัยสร้างกระดูกอยู่ภูทรแถวภาคตะวันออกก็ไม่เคยชกกันครับแต่ว่าเดินเฉียวๆมีครับ ยกแรกนะครับ
และวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ เครื่องดื่มโปร หนึ่งร้อยห้าสิบ มีวิตามิน บี สาม บี หก บี สิบสอง เครื่องดื่มโปรไวต้า เติมความสดชื่น มีชีวิตชีวาให้ตัวคุณ ไบโอนอก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซี ผลิตภัณฑ์น้ำยาบ้วนปากเมาส์วอชไลท์ ผลิตภัณฑ์ยับยั้งเชื้อโรค ไมโครนอกโซลูชัน ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบมัน Easy Clean พร้อมด้วยสีนาโนซูเปอร์สเปเชียลอาร์เมอร์ ที พี ไอ ขอขอบพระคุณครับ
โอ้ดูว่าทั้งคู่นี่จะออกอาวุธทันกันเหลือเกินนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ก็ถือว่าแข็งโป๊กด้วยกันนะครับทางด้านของปืนกลเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับในขณะที่ทางด้านเสาเอกนี่เตะขวาต่อยขวามีหมัดมีศอกสลับด้วยกันแหละครับโอ้โหลีลาการชกก็ถือว่าใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับมวยคู่นี้อยู่ที่ว่าใครจะหลุดใครจะหลวมใครจะโต้ได้สวยๆก่อนกันครับ
ประเภทชกยากเหมือนกันทั้งคู่เลยครับแต่มาต่อยที่นี่ครับจะนะสงขลาครับไม่มีแซ่จ้องครับพยายามออกอาวุธกันนะครับ ขวามาก็โต้คืนด้วยแข้งซ้ายครับปืนกลครับ ยังเป็นเกมชนิดที่ว่าดอกต่อดอกนะครับ เตะซ้ายเจาะล่างครับเสาเอก
ดูว่าจะขยับไปเรื่อยนะครับทางด้านของเสาเอกแข้งขวานี่ก็ออกไปได้สวยงามเหมือนกันปืนกลดูว่ายังไม่รีบร้อนนะครับถึงตอนนี้นี่มีแข้งซ้ายต่อยซ้าย ดูนะครับจะขยับออกโอ้แต่ว่ายังไม่เข้าเป้าชัดเจนครับ
แค่ยกแรกนะครับเกมทำท่าเริ่มจะเดือดแล้วครับเสาเอกหมดยกพักครู่เดียวครับมวยระดับแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้นะครับต้องขอบพระคุณด้วยครับบริษัทสยามอินเตอร์เนชั่นแนลฟู้ดจำกัดนะครับขอบคุณครับเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่มีหนุ่มโบ๊ทครับคุณณัฐเดชดูแลและบริหารงานอยู่ สาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า Muaythai สองพันคลองสวนภูรีสอร์ท ขอขอบพระคุณครับ
ดูแล้วนะครับไฟนี้ทางด้านของเสาเอกก็หมายมั่นปั้นมือนะครับจะล้างแค้นแทนเสาโทให้ได้นะครับในการชกกับปืนกลก็มานะครับขยับเข้าไปเรื่อยแล้วตอนนี้ทางด้านของเสาเอกดูปืนกลเองนี่โอ้โหสายตานี่มุ่งมั่นเหลือเกินนะครับพยายามขยับนี่แหละครับออกซ้ายซ้ายกับขวานะครับชิงกันใครชิงออกก่อนก็ดูว่าได้เปรียบครับ
ยังชิงกันออกกันอยู่นะครับคนละแข้งครับ พยายามเปลี่ยนการ์ดเป็นมวยซ้ายแล้วนะครับเสาเอกครับ มีผัดกันเดินผัดกันถอยเลยครับมวยคู่นี้ครับกินกันที่เหลี่ยมกินกันที่ทรงครับสมาธิใครอย่าหลุดก่อนก็แล้วกันครับ เสาเอกเดินเข้าไปเจอแข้งซ้ายก่อนครับชิงออกมาก่อนเลยนะครับปืนกลครับแต่ว่าเสาเอกยังนิ่งครับ โต้คืนไม่คืนยังไม่คืนครับพยายามจะเอาคืนเหมือนกันเลยครับเนี่ยครับแข้งขวาโต้คืนด้วยซ้ายทันทีครับปืนกลครับ
เรียกว่าไม่ยอมเสียเปรียบเลยนะครับโอ้โหขวาดอกนี้ของเสาเอกสวยงามปืนกลก็โต้คืนทันควันเหมือนกันนะครับด้วยแข้งซ้ายเอาเลยครับขยับเข้าไป โอ้โหดูว่าตอนนี้ดูว่าทางด้านของเสาเอกยิ่งชกจะยิ่งมั่นใจนะครับพยายามขยับเข้าไปเรื่อยแล้วครับ
สลับขาเสียบขาโอ้ยคนละแข้งครับโอ้โหวันนี้ต้องยอมรับเลยครับ ศึกเพชรยินดีบวกศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะครับ งานจะมีวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับมวยมันวันศุกร์ของเราก็จะปักหลักอยู่ที่นี่แหละครับสนามแข่งขันนกเขาชวาหวังดีอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ถือว่านำเอามาฟูลทีมเลยทีเดียวโอ้แต่ว่าตอนนี้บนเวทีเข้มข้นครับ
ออกอาวุธแลกกันอย่างสนุกนะครับออกอาวุธทันกันเหลือเกินคู่นี้ซ้ายกับขวาเอาละครับนี่นะครับทั้งรุกทั้งรับนะครับทั้งคู่นี่โอ้ชกได้สวยงามออกอาวุธนี่ที่ออกไปนี่ก็มีคุณภาพทั้งสิ้นครับ
ก็ประเภทเอ่อไหวพริบดีทั้งคู่ครับชกยากทั้งคู่ครับ แข้งขวาโต้คืนด้วยซ้ายครับ โอ้ดูบนเวทีนี่เสาเอกดูลอยๆกว่าก็จริงนะครับแต่ไม่น่าเชื่อครับน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยปืนกลมากกว่าประมาณสามกิโลครับนั่นหมายความว่าเดี๋ยวดูเกมยาวๆครับว่าแรงปะทะพอยืดเยื้อไปแล้วจะเป็นแบบไหนครับ ขยับขยับครับเสาเอกครับแข้งขวาปืนกลเตะเจาะล่างคืนครับด้วยแข้งซ้าย
เดี๋ยวต้องดูครับว่าคู่นี้ มาประเภท ไอ คิว นี่หนึ่งร้อยแปดสิบด้วยกันทั้งคู่หมดยกครับหมดยกที่สองพักคู่เดียวครับ
กัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ต่างศึกต่างสายโคจรมาชกกันถูกที่ถูกเวลาครับ ยกนี้นะครับทางด้านของ ปืนกลออกมาเดินขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับมีเตะซ้ายต่อยซ้ายทางด้านของเสาเอกนี่ออกไปตั้งรับเหมือนกันนะครับคอยโต้ด้วยแข้งขวาสวยๆโอ้โหออกอาวุธทันกันจริงๆมวยคู่นี้ครับ
นี่ครับศึกเพชรยินดีครับรวมกับ ทู โฟร์ ยู จัดแบบนี้ครับโอ้นำเอานักชกค่าตัวเงินแสนมาใส่กัน อาจารย์วิสุทธ์แยกก่อน
เกมยังเบียดนะครับคู่นี้ตอนนี้ปืนกลเปลี่ยนเกมแล้วนะครับไม่ตั้งรับออกมาเดิน เสาเอกนะครับมีแข้งขวานี่คอยสกัดโอ้โหสวยๆนี่นะครับโดนเกี่ยวแล้วก็เททิ้งเลยนะครับทางด้านของปืนกลเอาละครับเกมเบียดอย่างนี้นี่เรียกว่าลุ้นกันสนุกแน่นะครับตอนนี้เครื่องก็เริ่มติดแล้วทางด้านของปืนกลเริ่มจะมีซ้ายสวยๆ
โอ้โหมาถึงตรงนี้ครับต้องยอมรับเลยครับยังดูไม่ออกครับ ว่าปืนกลจะย้ำแค้นคู่แฝดหรือว่าเสาเอกครับมาแก้แค้นให้เสาโทตอนนี้อยู่ในช่วงยกที่สามมาคนละแข้ง
ดูแล้วทางด้านของเสาเอกนี่วันนี้แข้งขวานี่แม่นยำเหลือเกินนะครับแล้วก็ชิงจังหวะออกก่อนนี่สวยๆโอ้ไม่สนเลยครับตอนนี้ทางด้านของปืนกลพยายามจะเบียดสาดซ้ายแล้วก็มีศอกสลับครับ
นี่ครับมาเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับ ศึกเพชรยินดีครับวันนี้สัญจรมาที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะโอ้ยศอกมาครับเสาเอกปืนกลปืนกลกรรมการแยกก่อนครับ
เรียกว่าอาวุธนี่มาทุกทิศทางจริงๆนะครับทางด้านของเสาเอกทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งศอกดูแล้วครับตอนนี้ทางด้านของปืนกลไม่สนพยายามเบียดเข้าไปหวังซ้ายสวยๆเหมือนกันโอ้เสาเอกพยายามจะเกี่ยวแล้วก็โต้คืนไม่ยอมเสียเปรียบครับเกมการชกตอนนี้ก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีแล้วครับยังไม่มีใครได้เปรียบกันชัดเจนครับ
นี่ครับมา คู่นี้ผลแพ้ชนะนี่มาอาจจะส่งผลนะครับส่งผลในการพิจารณามานักมวยยอดเยี่ยมโอ้โหตอนนี้สถิติสวยหรูทั้งคู่ มาขยับเข้าไปครับปืนกล เสาเอกขยับ
ดูว่าในช่วงนี้ทางด้านของเสาเอกทำท่าจะวางแข้งขวาได้สวยๆหลายดอกนะครับถือว่าจะเป็นงานหนักของปืนกลแล้วนะครับยิ่งเดินช้านี่เดินเข้าหานี่จะโดนแข้งขวาก่อนอย่างนี้ทุกทีต้องมีหมัดมีศอกขึ้นมาสลับแล้วนะครับทางด้านของปืนกล
ชักจะมีน้ำโหเหมือนกันครับฝ่ายแดง โอ้โห นี่ครับมาตั้งใจเป็นพิเศษเสาเอกมาอยากจะล้างแค้นให้เสาโท หมดยกครับหมดยกที่สามพักครู่เดียวครับขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาติดตามกันต่อในยกที่สี่นะครับดูว่าทางด้านของปืนกลนะครับต้องพยายามเบียดให้เร็วขึ้นโอ้แต่ว่าเสาเอกเอาเลยครับโดนศอกเหมือนกันนะครับทางด้านของเสาเอกปืนกลพยายามจะเบียดปล้ำในโอ้ก็โดน รัดล่างเอาไว้ก่อนนะครับทางด้านของเสาเอกไม่ไม่ไม่ยอมเสียเปรียบครับ
สถานการณ์นี่บีบบังคับแล้วนะครับทำให้ปืนกลต้องเป็นฝ่ายเดินครับโอ้โหเจอแข้งขวาเข้าไปครับเนี่ยพยายามจะทำจะทำก็โดนกอดเอาไว้ครับดูว่ายังอึดอัดนะครับโอ้โหดูครับโอ้โหจะอุ้มลูกนี้ครับตีเลยครับเข่าซ้ายของเสาเอก
ถือว่าเสาเอกนี่วันนี้นี่มาดีมาแข็งแรงเหลือเกินนะครับเอาละครับแต่ว่าปืนกลนี่ไม่สนพยายามขยับเข้าไปเรื่อยมีหมัดมีศอกมีแข้งซ้ายก็เดินช้านี่จะโดนแข้งขวาก่อนเลยนะครับคุณบอล
โอ้โห นี่ครับมาเสาเอกมาถึงตรงนี้ครับมาแกรอดักแข้งขวาสวยๆแต่ว่าปืนกลไม่สนครับตอนนี้มาเสริมหมัดเสริมศอกเข้ามาด้วย เดี๋ยวต้องดูครับ ไอ คิว การแก้เกมของนักชกระดับยอดมวยมาตอนนี้เสียเปรียบอยู่เล็กน้อยนะครับปืนกลแต่ว่าเนี่ยแหละครับมาห่างกันไม่เยอะปืนกลตีเสาเอก อาจารย์วิสุทธิ์แยกก่อนครับ
อ้าวอย่าเพิ่งด่วนสรุปก็แล้วกันนะครับ
พยายาม พยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่านะครับแต่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดเอาละครับตอนนี้รู้สึกว่าหมัดนี่จะงัดออกมานี่ใช้ได้ทีเดียวนะครับทางด้านของปืนกลจิ้มท้องจิ้มหน้าไปเรื่อยเอาละครับตอนนี้ทางด้านของเสาเอกจะรับเยอะๆถอยรับเยอะๆก็ไม่ดีนะครับเพราะปืนกลนี่โอ้โหความพยายามนี่ถือว่าสุดยอดนะครับไฟนี้
เร่งมาได้ดีแล้วนะครับปืนกลครับพยายามทำต่อครับเดินเข้าหาครับทีมนำไปก่อนครับยังไม่ได้จังหวะเลยครับแข้งขวาของเสาเอกแต่ว่าเนี่ยครับมีหมัดซ้ายตรงๆครับปืนกลครับโอ้โหเนี่ยพอไปคิดช้าทำช้าโดนแข้งมาก่อนเลยครับวงในรัดได้ตีไม่ได้ครับรัดได้แต่ว่ายังตีไม่ได้ครับดูครับ
เอาละครับพยายามจะเบียดไปเรื่อยแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของปืนกลเริ่มแรงขึ้นมาตามลำดับเหมือนกันโดยเฉพาะหมัดซ้ายที่ตรงๆโอ้โหแต่ถ้าเดินช้านี่จะโดนแข้งขวาเลยนะครับดูว่าโอ้โหเสาเอกแข้งขวานี่แม่นนะครับดีดเร็วเหลือเกินครับเรียกว่าเต็มเต็มชายโครงครับ
ไม่สนชนเข้าไปครับปืนกล มาไฟนี้สำคัญนะครับชนะรวดมาห้าไฟ อ่าแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องหาช่องเข้าไปทำอยู่ครับปืนกล
เบียดไปเรื่อยไม่ยอมครับตอนนี้ เสาเอกเองก็ดูจะมั่นใจตอนนี้โอ้ออกมาชกเกมตั้งรับนะครับแล้วก็มีแข้งขวานี่สกัดเอาไว้สวยๆเหมือนกันโอ้ดูยังไงครับที่นี่ทางด้านของปืนกลโดนเข้าไปหนักๆทำท่าจะหยุดครับ
โอ้โหเจอแข้งขวาของเสาเอกเข้าไปครับคำโตโตทั้งนั้นครับแล้วดูเกมของปืนกลกลับกลายเป็นช้าไปเลยครับ ช่วงปลายปลายยกที่สี่แล้วนะครับ อีกหรือเปล่าครับขออีกหรือเปล่าครับปืนกลครับจะเจอแข้งขวาของเสาเอกครับโอ้โหอ่ะหมดยกสี่ก่อนครับครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับกรรมการวิสุทธิ์ครับ
เอาละครับยกนี้นะครับดูว่าปืนกลนี่ทางทีมงานนะครับบอกว่าออกมาสาวหมัดอย่างเดียวมีหมัดเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับปืนกล เพราะว่าทางด้านของเสาเอกเนี่ยทีมงานก็บอกอย่าประมาทมืออย่าตกอย่างเดียวนะครับเอาละครับดูว่าจะชกด้วยความมั่นใจดูแข้งขวาแม่นเหลือเกินนะครับ
พยายามต้องเดินติดตัวให้เร็วที่สุดเลยครับอย่าให้อยู่ในระยะทำการของแข้งขวาของเสาเอกให้ได้ครับแต่ว่าดูครับพอเดินชนไปชนมาแล้วแหมแกกอดเก็บอาวุธเอาไว้ครับเดินต่อครับปืนกลครับนี่ครับอึดอัดเหลือเกินครับเจอแบบนี้ครับโฉบเข้ามาแล้วกอดเลยครับ
อีกประมาณสองนาทีครับ มียาฉีดมาด้วยนะครับปืนกล เดี๋ยวต้องติดตามติดตาม มาชักจะเร่งขึ้นมาทำท่าทำท่าสวยครับปืนกล
ยาฉีดนี่สองแสนบาทเลยนะครับให้กับทางด้านปืนกลถ้าเป็นฝ่ายชนะในการชกไฟนี้นะครับเอาละครับต้องพยายามเบียดให้เร็วนะครับเวลายังเหลืออีกเกือบสองนาทีนะครับตอนนี้หมัดซ้ายศอกซ้ายโอ้โหแต่ดอกนี้นี่เรียกว่าพิษเหลี่ยมนะครับโอ้โดนอ้อมหลังเลยทางด้านของเสาเอก
และแล้วสิ่งที่ปืนกลกลัวที่สุดก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับเขาบอกว่าโอ้โหสงสัยแฝดคู่นี้ ไปนอนคุยเรื่องผมกันแน่ๆเลยครับแล้วดูครับแก้มาแบบนี้เลยครับโอ้โหแข้งขวาวันนี้ต้องบอกว่าติดตาแล้วก็เต็มคำเหลือเกินแล้วครับของเสาเอก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงจะได้ล้างตาให้กับแฝดอย่างเสาโทแล้วครับ สงบศึกแล้วครับบนเวทีครับสู้กันมา สี่ยกกว่าๆครับแล้วก็ยกห้าพยายามเร่งพยายามทำแล้วนะครับ แต่ว่าตามเกมเลยครับ ไอ้สู้สู้กันเต็มที่ครับ
ดูว่า ทั้งคู่ก็ทำหน้าที่กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับตั้งแต่ยกแรกนี่ออกอาวุธแลกกันเจ็บๆตลอด ก็มาดูกันนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับในขณะที่เสาเอกก็ มั่นใจแล้วนะครับแต่ปืนกลเองก็ดูว่าจะยอมสารภาพนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้งสามท่านครับ ครับก็ไม่น่ามีปัญหานะครับหันไปชูมือให้ทางด้านของเสาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสุดสวยนะครับล้างแค้นให้กับเสาโทได้